สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ One Step Channel B นะครับหลังจากที่ผมติดภารกิจมากมายนะฮะและกลับมาอีกครั้งกับ Channel ใหม่นะีผมก็มาขอสารต่อเกมเดิมกันแล้วกันนะครับกับช n n e l ใหม่นะก็คือ Red Dead Redemption หลังจากที่เรานะครับไปขีม่ม้าหรือว่าจะถูกยิงมานะครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือมาจากโรนี่แม็กฟอร์เรนนะครับ เขาก็แนะนำให้เรามาที่เมืองแห่งนี้นั่นก็คือเมืองอามาดิโลเนี่ยครับตอนนี้ชื่อตอนว่า p u r r i a l ร e ิดิ i อ i นอามาด l o นะครับถ้าแปลเป็นไทยคือเนื้อแท้ของเมืองอ m มาดิโลเนี่ยซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปดตามรับชมกันขอโทษนะเฮ้ยเฮ้ยมึงมีแทงมาเยี่ยมนะบ้วนน้ำหมากอีก หุบปากไปเลยมึงอะส่วนมึงมีอะไรผมชื่อจอห์นมาสตันคุณพร้อมที่จะคุยกับผมหรือเปล่าแล้วไงไม่ได้คุยอยู่ไงประมาณนี้โอเคเดี๋ยวถ้าผมแปลให้ไม่ทันก็ใส่ซับไว้ให้ข้างล่างก็แล้วกันเนี่ยตากวนโอ้ยออเออบิดขี้เกียจนิดหน่อยนะสุดยอด อ้าวอ้าวปอมปอมโมเซอร์เอาแล้วไงเอาดิหายปากกร,ระบอกปืนเหรอ<ด><า>กล้าเหรอใครเรียกวุย้ยหนูเหรอดีนะมีกรรมการมาช่วยก่อนสกรปรกคลิปหายขาดเสียดอย่างนี้เลยลวางปืนลงวางปืนลงถ้าไม่อยากมีปัญห,หา You must be the man from Blackwater. Yes, sir. Listen, that dog ain't too bright. Mm -hmm. But he seems loyal. John, get out of here. Fab, <laughs> fab, <minute. laughs> Yes, sir, Mr. Johnson, sir. I'll <laughs> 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 oh, I've seen enough of your hide around here, friend. <laughs> I think there's some school children down the way you're going. <laughs> Okay. <laughs> <laughs> oh, fucking Marston? Apart from frightening my deputies. I'm here to capture or kill Bill Williamson. <laughs> <laughs> okay. Can you help me? He's outside my jurisdiction. So <coughs> of course, Bill <coughs> Williams and intended <his> <coughs> to keep themselves away from my town. So you're happy to have them out there? Oh, I ain't happy, but I also ain't suicidal. My job is to keep this town safe, not clean up the all of these three counties. It's hard <coughs> enough around here. You know, I hear you speak, and suddenly I'm reminded of how some of the people <coughs> I respected most in my life had a problem with authority. ใช่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแน่ผมพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงชื่อชื่อตอนว่าเนื้อแท้ของมืออามาดิโลเดี๋ยวผมจะบอกฝาหลังกันแล้วกันเดี๋ยวพึน I got the railway, the people who pay my salary trying to get me to turn a blind eye to them burn down settlements up there. I got a bunch of cattle rustlers out near Box Canyon, need shutting down. Not forgetting hmm. the gang that keeps murdering homesteaders out in the back country. And I got a bunch of hoods over in the saloon, drunk, threatening to shoot up the whole town. Oh, oh like that that's right. all I got today. But it's early yet. มีการแบบเหมือนกับว่าเขาก็อายุเยอะแล้วอ่ะทำอะไรไม่ได้คนก็น้อยเข้าใจแล้วว่าดูเมืองที่ดูเหมือนเรียบสงบนะแต่จริงๆเนื้อในเนี่ยมันเน่าเนี่ยมีแก๊งเยอะแยะมากมายเลยแต่มีการทำข้อตกลงอะไรกันไว้นะครับว่าไม่ให้ยุ่งกับคนเมืองนี้อะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วเขาก็อยากจะจับ แก,งแกง๊ง๊งนึงเ่ยเาเรียกแก๊งหฮูดน่ยหมวกสูงๆอะไรประมาณนี้นะครับมันมานั่งกินเหล้าอยู่อ่าเขาบอกว่าไอ้พวกนี้มันทั้งรีดไถทั้งอะไรเีแย่งค่าเจ้าของที่ดินอะไรประมาณนี้เนี่ยที่เราก็คือเรามาขอความช่วยเหลือจากนายอำเภอเนี่ย แหนอำเภอเขาก็อยากจะช่วยแหละแต่เขาก็เหมือนกับรักชีวิตตัวเองนะ it, Robin, อันนี้ก็มี <That> s <S ข้อ <an interesting S 1> แลกเปลี่ยนกันประมาณว่าเราจะต้องไปช่วยเขาก่อนละกันก่อนที่เราจะแน่อเมอเนี่ยจะมาช่วยเราจับว,ว,วิลเลียมสันเนี่ยนี่ไงดูมัวขอมนเด็ด โอ,โอเค,อเ,คเขาให้เรากด<อ>ผิวปากนะครับต้องบอกว่าผิวปากนะครับวิโซผิวปากนะี<อ>่ก็คือให้เราตามตามในอำเภอไปจับจับโจรเนี่ยครับจับโจร Walton's as bad as you say he is. Why don't we just beef him now while we got the chance? Because that ain't how the law works. Is that right, Marshal? And alive, he can still talk. It doesn't sound like he's a man to be reasoned with. He ain't. But a few days of my hospitality, and he'll be telling me what I need to know. Walt's gang's been growing fast. Outlawing's easy money for easy work. Chola hmm. Springs, Gap Tooth Ridge, these boys get around. อ๋อคนที่เราจะตามไปนะครับน่าจะเป็นวอลตันนะครับเขาบอกว่าหัวหน้าแก๊งชื่อวอลตันมันไปรวบรวมสมาชิกนะครับจากโครลาสปริงแกรฟซูทริฟนะครับหรือภูเกนใกล้เคียงเนี่ยก็คือจอห์นเนี่ยนะเขาถามว่าทำไมถึงนิ่งเฉยที่ไม่ยอมจัดการอะไรแบบนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้นิ่งเฉยอะไร พียงแต่ว่าเขายังทําอะไรไม่ได้นะครับเขาก็แนวร่วมมีไม่พออะไรประมาณนี้นะฮะเราก็ตามมันมาจนถึงเขานะล้เราก็กําลังจะประทะกับแก๊งนี้นะฮะหาที่กํบาบังเลยหนูเาอาเว้ยได้บูแล้วเว้มีแขกมาเยี่ยมเวย้ยโอเคเขาบอกว่าให้เรานะครับ ไปซ่อนตัวอยู่หลังวาก้อนเนี่ยเดี๋ยวนายเพิ่งโอ้โหมาถึงกูก็โดนน้าแดงเลยเขาบอกว่าให้เราจัดการพวกโจนเนี่ยที่หลบอยู่หลังกล่องไม้นี่นนโดนไหมเนะี่ยอ,ออกมาออกมาเดี๋ยวมึงเดี๋ยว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 ขอตั้งจังหวะก,ก่อนไม่ได้เล่นนานเนี่ยลืมปุ่มเอ,อ้ยบุ้มโอ้ โอ้ยยยงไม่ตายปืนลอนอิง่งตายไหมโอ้โหโกูนี่แม่นจริงเลยยิงให้ยิงหัวสึอกยิงโดนปืนอ,อ้ก็เขาบอกว่าให้เรากดโอนะครับเพื่อเป็นการรีโหลด,ดกระสุนเองนะครับโอเคโอ้โหสไลด์อย่างเท่ว้าวกด L3 กับ r 3นะครับเพื่อเป็นการส l o w motion นะแต่ตอนนี้เราไม่ต้อง slow motion ยิงอย่างเดียวเขาให้เราไปหลบหลังก้อนหินนะโอเคตายไอ้แก๊งหมกสูงไอ้แก๊งหมกดารี่เขาเรียกทัวว่าเขาเรียกตัวเ่าแก๊งพูดนะ หัวหน้าแก๊งคือวอลตันนั่นเองแก๊งวอลตันนะครับสมาชิกของแก๊งเขาจะเป็นใส่หมวกทรง,งสูงจะปกครองเมืองอมานิโลอยู่ตอนนี้เขาเงิบเขาบอกให้เราจัดการโจนที่คุ้มกันบ้านหลังนี้อยู่นะฮะแคปเจอร์วอลตันนี่ไงล่ะเขาบอกว่าจับเป็นหรือจับตายก็ได้นะโอ้เราก็จับ เป็นสิยิงที่ขานะครับก็ชอตั้นนะครับให้เราไปจับตั้นมานะอืมโอ้ยดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลยอิสระเลยเลยไปมึงจะเป็นตั๋วผ่านทางให้กับกูเพื่อที่ให้นายอำเภอช่วยเราโอเค โอเคโอเคแล้วเจอกันโอเคเราก็จบภารกิจนี้แล้วนะครับสำหรับภารกิจที่มีตอนชื่อว่า,เ,าเนื้อแท้ของเมืองอามาดิโลนะครับซึ่งเรามาเมืองนี้ได้ยังไงน่ะเหรอคือเราพาวอนี่แม็กฟารนนะครับมา ซื้อของนะครับในระหว่างทางเนี่ยก็เกิดคุยกันแนะนําเมืองนี้ว่าเป็นเมืองที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยมันมีเนื้อร้ายนะครับที่กัดกินอยู่นั่นเองอืมก็เข้าใจล้วทีนี้วอลตันเนี่ยเป็นตัวผ่านทางที่จะให้นายอำเภอเนี่ยช่วยเหลือเราจัดการกับบิลเรียมสันนะครับโอเคก็ผมก็ขอจบพาร์ท นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากติดตามผ,มผลงานของผมนะครับก็ติดตามได้ที่ YouTube ชื่อว่า OneStep Channel B นะครับหรือใน Xbox Thailand Community นะครับซึ่งมีสมาชิกก็ไม่น้อยนะครับโอเคสำหรับเกม Xbox One หรือ PS4 นะครับก็ จะเอามานําเสนอกันให้รับชมกันในข่าวต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวข้อมีให้เราเซฟในนี้ไหมอืมไม่มีให้เราเซฟด้วยสิโอเคไม่เป็นไรนะครับก็อย่าลืมสับสไครต์กันเยอะๆด้วยนะครับสวัสดีครับ